สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับใน Free Mind นะครับนะวันนี้จะพูดถึงเรื่องเอ่อเรื่องหนึ่งนะฮะเรื่องเกี่ยวกับวิบากกรรมนะครับไม่ว่าจะของใครก็ตามนะวิบากก็คือวิบากนะไม่ต้องไปแบ่งแยกนะครับนะ เอ่อในสมัยพุทธกาลนะครับนะในสมัยพุทธกาลนะครับ มีพระเจ้าวิทูทัพพะนะครับนะ ไม่ต้องเอ่อ ไม่ผมจะไม่เล่าเรื่องทั้งหมดนะครับนะแต่ว่าพระเจ้าวิทูทัพพะเนี่ย เป็นผู้ที่ไปฆ่าล้าง โคตร ตระกูลศากยะนะครับที่ของพระพุทธเจ้านะพระญาติของพระพุทธเจ้านะครับ คือทั้งฝั่งทั้งสองฝั่งเลยฝั่งอขององค์ องค์เจ้าชายสิทธัตถะเองแล้วก็ฝั่งของ ภรรยานะครับในสมัยที่ยังเป็นกษัตริย์นะ ฆ่าเกือบหมดเลยนะครับนะก็มีหนีไปได้บ้างอะไรบ้างนะเป็นเรื่องกรรมวิบากนะครับนะ คือก่อนหน้านั้นเนี่ย ก่อนหน้าที่พระเจ้าวิทูทัพพะจะไป ยกทัพไปเข็นฆ่านะครับนะตระกูลศากยวงศ์เนี่ย พุทธองค์ก็ทรงเสด็จไประหว่างทางไปห้ามทัพเอาไว้นะครับนะพระเจ้าวิทูทัพพะเนี่ยก็มีความเคารพนับถือ องค์พระพุทธเจ้านะครับ มากนะครับแต่ว่าก็เสด็จท่านก็เสด็จไปห้ามอยู่สามครั้งนะครับเสร็จแล้วครั้งที่สี่เนี่ยท่านก็ได้เล็งเห็น บุพกรรมนะที่เคยฆ่ากัน มานะแต่ไม่รู้ชาติไหนอะนะแต่ว่ามันสืบเนื่องมาจนถึงยุคยุคสมัยของ พุทธองค์นะครับนะ ครั้งที่สี่ท่านก็เลยปล่อยเลยนะครับให้ ตระกูลศากยวงศ์ถูกฆ่าล้างโคตรนะครับนะรับวิบากไปนะ อ่านะครับนะคือเรื่องนี้มันจะบอกเราว่า แม้กระทั่งพุทธเจ้าเองพุทธองค์เองเนี่ย ก็ไม่สามารถจะไปห้ามวิบากใครได้นะครับนะห้ามวิบากใครได้ นะคือถ้าวิบากยังเยอะอยู่อ่ะมันไม่มีทางทำได้ ยกอีกอย่างหนึ่งตัวอย่างหนึ่งก็ได้นะครับนะองคุลิมานครับนะ ฆ่าคน เกือบพันนะครับเก้าร้อยเก้าสิบเก้านะครับพุทธองค์ถึงเสด็จไป ห้ามไว้ได้นะครับนะ ก็ คือถ้ายังเพิ่งฆ่าไปแค่คนสองคนเนี่ยพุทธองค์ก็ห้ามไม่ได้นะครับนะ ท่านก็จะไปเจอตอนช่วงที่ เหลือคนสุดท้ายแล้วนะ คือท่านก็ใช้บารมีของท่านเนี่ยในการรองรับนะครับนะตัดวิบากให้ นะก็ยังพอได้นะครับพอได้นะ ก็เลยรอดมาได้หนึ่งนะครับแล้วก็ บรรลุเป็นอรหันต์นะครับนะถึงแม้ว่าจะฆ่าคนก็ตามนะครับนะอ่าทีนี้คือเอ่อ คนสมัยนี้นะครับนะพยายามอย่างยิ่งยวดที่พยายามจะเรียกว่า บรรเทาเบาคลายวิบากของ คนในครอบครัวรอบข้างอะไรมากนะจนกลายเป็นการแบกไปนะครับเป็นการแบกวิบากนะครับ นะก็เลยกลายเป็นสิ่งที่ทำให้ เขาเรียกว่าเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าโดยสิ้นเชิงนะครับแล้วก็สุดท้ายก็ต้องรับวิบากอยู่ดีอ่ะเข้าใจไหมอ่ะวิบากใครก็ต้องต้องรับนะครับนะก็คือการปล่อยให้สรรพสัตว์ทั้งหลายนะครับรับวิบากของตัวเองไม่ว่าคนในครอบครัวก็ตามหรือว่าเป็นลูกหลานเองก็ตามเนี่ยนะฮะ มันคือมหากรุณาอย่างหนึ่งคือกรรมก็จะเป็นสอนตัวสอนเขาด้วยนะครับตัวสอนเขาด้วย ไปแบกทุกอย่างไม่ได้นะครับต้องให้วิบากกรรมเป็นตัวสอนเขานะครับให้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นตัวสอนเขานะครับนะ ไม่งั้นก็กลายเป็นว่ามันเหมือนกับว่าทำอะไรก็ไม่รับผิดชอบอย่างเงี้ยนะ อ่าก็เลยกลายเป็นเรียกว่าความหลงลำพองแบบไม่มี ขีดจำกัดขึ้นมานะความหลงลำพองความอหังการแบบไม่มีขีดจำกัดขึ้นมานะครับนะนั่นคือ การปล่อยให้สรรพสัตว์รับกรรมเนี่ยเป็นมหากรุณาอย่างหนึ่งนะครับมหากรุณาอย่างหนึ่ง ยกอีกตัวอย่างหนึ่งก็ได้นะในสมัยพระเยซูคริสต์เจ้านะครับนะ ท่านต้องถูกตรึงกางเขนนะครับนะรับวิบากแทนชาวยิวอะไรเงี้ยนะ อันนั้นก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะในการที่จะ ไปเรียกว่ารับวิบากแทนนะครับนะแต่ว่า รูปแบบนั้นจะไม่มีอีกแล้วนะจากนี้ไปไม่มีนะฮะ คือเบื้องบนจะปล่อยให้ สัตว์โลกทั้งหลายรับกรรมตรงๆนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าตอนนี้สรรพสัตว์ทั้งหลายเนี่ยทิฏฐิมานะเยอะมากครับเยอะมากจนกระทั่ง มันมันมันต้องให้กรรมวิบากสอนนะครับกรรมวิบากสอน งั้นก็ไม่รู้อ่ะไม่รู้เรื่องรู้ราวนะครับหลงไปเรื่อยนะครับนะยิ่งสมัยนี้มันทุกอย่างมันรองรับสะดวกสบายหมดนะครับ คือเรามีเทคโนโลยีที่ เริ่มก้าวหน้าขึ้นเรื่อยๆแต่ว่า นะครับเราเอามาสนองตัวเองเอามาสนอง เรียกว่าอนุสัยเรียกสนองกิเลสตัณหาอุปทานตัวเองซะส่วนใหญ่ นั่นคือมนุษย์ ในปัจจุบันเนี่ยนะครับ ภูมิจิตส่วนใหญ่ก็จะเป็นภูมิต่ำนะครับส่วนใหญ่เลยนะภูมิต่ำ นั่นคือพลังงานโดยรวมของโลกธาตุทั้งหมด มันก็จะเลยลดลงต่ำนะครับลงต่ำแล้วเราก็จะเกิด มันก็จะมีสิ่งต่างๆมาค่อยๆล้างวิบากนะครับ ภัยพิบัตินะน้ำท่วมทุพพิกภัย แผ่นดินไหวภูเขาไฟระเบิดสึนามิอะไรก็แล้วแต่นะครับมันจะมีสิ่งเหล่านี้ นะครับเกิดขึ้นค่อยๆล้างก็จะมีสงครามโรคระบาดอะไรแล้วแต่นะครับนะในสมัยหนึ่งก็คือสมัยที่เป็นบัญญัติสิบประการนะนะ นั่นแหละก็คือเกิดภัยพิบัติ สิบประการนะครับนะล้างล้างแล้วล้างวิบากนะครับคือเบื้องบนไม่ได้มองเห็นว่าเป็นบุคคลตัวตนบุคคลเราเขานะ เป็นเป็นเรื่องพลังงานล้วนๆเลยมันเป็นเรื่องพลังงานล้วนๆเลยนะ ถ้าเป็นวิกฤตของโลกธาตุนะครับ ทั้งหมดเบื้องบนจะไม่มองมองไม่เห็นเลยว่าเป็นชีวิตเป็นอะไรไม่มีนะครับนะ มีเรื่องความสงสารความเห็นใจนะครับ เพราะว่าการหลงว่าเป็นชีวิตนี่คือเป็นความหลงอย่างหนึ่งนะชีวิตจริงๆไม่มีนะเป็นแค่หลงว่าเป็นหลงว่ามีหลงว่าดำเนินไปหลงว่าเกิดดับอะไรก็แล้วแต่มันหลงหมดนะครับนะก็คือเบื้องบนก็จะจัดการ reset นะระดับพลังงานให้ลงมาสู่จุดสมดุลอีกทีหนึ่งนะครับเป็นอย่างนี้ทุกยุคทุกสมัยแหละนะ จากพุทธันดรหนึ่งไปพุทธันดรหนึ่งจะเป็นเงี้ยนะครับมันเป็นคล้ายๆเหมือนกับ cycle ของวิกฤตแล้วก็ต้อง reset สักทีหนึ่งนะแล้วก็เริ่มใหม่อะไรเงี้ยนะครับนะ เป็นอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับยุคนี้ก็ใกล้เวลา reset แล้วเต็มทีแล้วนะอ่า นั่นคือตอนนี้ก็ ผมไม่ได้บอกว่าต้องให้ทำความดีละเว้นความชั่วอะไรนะรักษาศีลอะไรเนี่ยเพราะว่าเรื่องนั้นเป็นเรื่อง เรื่องคือมันไม่เกี่ยว มันไม่เกี่ยว <laughs> เพราะว่าคนคนดีคนที่ยึดถือความดีมากเกินไปคนที่ยึดถือยึดติดกับสิ่งเหล่านี้มากเกินไปมันก็กลายเป็นสิ่งไม่ดีนะครับนะ นั่นคือเราก็เน้นที่ความสว่างไสวนะในเนื้อหาศีลธรรม ดีที่สุดนะครับคือมันไม่ยึดติดมันไม่ต้องยึดกับอะไรนะ ไม่ต้องพยายามจะยึดไม่ไม่ไม่ต้องพยายามจะไม่ยึดกับอะไรด้วยนะ นะเข้าใจไหมไม่งั้นมันจะกลายเป็นว่าไปยึดในสิ่งที่มันไม่ยึดอยู่แล้วอะไรเงี้ยนะ เออนั่นแหละก็คลายๆจากตัวมันเองเรื่อยๆนะไม่ต้องให้ความเห็นความหมายอะไรเยอะ นะครับนั่นแหละพอมันเริ่มสว่างปั๊บเนี่ยมันก็จะล้างวิบาก ทั้งของตัวเองด้วยทั้งของเอ่อ คนรอบข้างแล้วก็สรรพสัตว์ทั้งหลายหรือว่าดวงจิตทั้งหลายที่เราไปสัมผัสสัมพันธ์ด้วยนะครับนะ นั่นแหละนะส่วนวิบากของผู้คนอะไรอย่าไปยุ่งมากนะครับเพราะว่าคุณเหมือนกับ เอาเรียกเรือเข้าไปขวางอ่ะขวางคลองนะครับนะ บางทีเราไปช่วยใครสักคนหนึ่งเสร็จแล้วเขาก็ เหมือนจะ พ้นจากทุกข์ตรงนั้นนะนะแต่ว่าเขาจะกลับไปอยู่ในความคุ้นเคยเดิมๆอีก ซึ่งก่อให้เกิดวิบากต่อภพต่อชาติไปอีกนะครับนั่นคือสิ่งเหล่านี้มันไม่ใช่การช่วยจริงต้องให้โดนเลยนะครับให้โดนนะครับใครดื้อรั้นทิฏฐิมานะให้กรรมสอนนะครับให้เขาชนเลย ตายก็ตายไม่เป็นไร <laughs> นะครับยังไงก็องค์เบื้องบนท่านก็ ไปโปรดอยู่ทุกที่อยู่แล้วนะครับเบื้องบนนะ ไปโปรดอยู่ทุกที่อยู่แล้วนะครับตายก็ง่ายหน่อยนะ ที่หลายคนที่ผมรู้จักเนี่ยนะ ที่อยู่ที่วัดนะฮะ คือพอตายลงปุ๊บอ้าว ง่ายกว่าเยอะเลยนะสว่างง่ายกว่านะครับนะอย่างแม่ผมก็เหมือนกันนะ ตอนมีชีวิตอยู่ก็ลำบากแหละนะแต่ก็ฟังแต่ธรรมเหมือนกันนะครับพอตายลงปุ๊บก็ง่ายนะเปลี่ยนภูมิปุ๊บ ตอนนี้ก็สบายละเป็น เป็นทีมโปรดอยู่นะเป็นอยู่บนสวรรค์อยู่นะเป็นทีมโปรดหนึ่งในทีมโปรดของผมอยู่นะ ช่วยงานอยู่นะครับนะ เนี่ยมันง่ายกว่านะครับถ้าปล่อยให้วิบากมันยืดเยื้อเรื้อรังไปเอาวิบากต่อวิบากไม่ได้ช่วยอะไรเลย นะครับ นะวันนี้ก็จบละนะเรื่องเอ่อ การปล่อยให้สัตว์โลกรับวิบากกรรม ของตัวเองเนี่ยก็เป็นมหากรุณาอย่างหนึ่งนะครับนะโอเคนะจบละเดี๋ยวว่าไว้เจอกันตอนหน้านะครับสวัสดีครับ